ช่วงที่สองสนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับคุณผู้ชมยังอยู่ในรายการจันทร์พันดาวครับ ช่วงนี้ครับเป็นเรื่องราวความรักระหว่างแม่กับลูก เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเธอพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้แม่ของเธอนั้นมีชีวิตอยู่ต่อไปเพราะแม่คือลมหายใจของเธอนี่คือเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออภิชญาดิษยบุตร ชื่อเล่นชื่อปังปอน อายุ สิบหก ปีค่ะ หนูเป็นสาวเมืองเกาะครึ่งร้อย จังหวัดตราดค่ะ ตอนหนูอายุสามขวบค่ะ พ่อหนูโดนรถชนตายค่ะ หนูกับแม่ก็ ลำบากกันมาตลอดเลยค่ะ หนูเป็นคนที่ติดแม่มากเลยค่ะ ไปด้วยกัน นอนด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน คือแบบไม่เคยห่างอะค่ะ สิ่งที่หนูกลัวที่สุดก็คือ คือกลัวหนูกลัวแม่ตายค่ะ คนนี้แหละค่ะแม่ของหนูที่หนูสนิทกันมากเลยค่ะ ตอนห้าขวบค่ะแม่หนูตกบันไดค่ะแล้วทำให้เป็นอัมพาตหนูก็ต้องช่วยดูแลแม่ทุกอย่างค่ะเช็ดอึแม่เช็ดฉี่แม่แล้วก็ดูแลอยู่ได้ประมาณปีนึงค่ะแม่หนูก็เลยเริ่มดีขึ้นค่ะ พอแม่หนูเริ่มอาการดีขึ้นแล้วหนูกับแม่ก็ไปรับจ้างเขาดูแลคนป่วยค่ะเขาให้ค่าแรงคือวันละสองร้อยบาทต่อวันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่านไปสองเดือนค่ะแม่หนูก็เลยเริ่มแบบเจ็บหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็เลยไปโรงพยาบาลแล้วหมอก็เลยบอกว่าแม่หนูเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ แม่หนูก็ต้องตัดนมด้วยค่ะข้างขวาค่ะข้างนี้ค่ะที่เขาเป็นนี่ค่ะทุกวันนี้อาการก็ก็ไม่ดีเท่าที่ควรเขาก็แบบเจ็บอยู่ออดแอดแอดก็เจ็บ ก็น้อยใจ แบบยังไงอะมัน พ่อแม่คนอื่นเขาอยู่ด้วยกันครบใช่ไหมแต่หนูอะ กลับมีแม่ที่เป็นอย่างเงี้ยเป็นมะเร็งหนูว่าแบบ อยากให้แม่กับหนูอยู่ด้วยกันนานๆงานดูแลคนป่วยเป็นงานที่แบบละเอียดอ่อนมากค่ะคือแบบเหนื่อยแม่หนูก็เลยแบบไปกู้เงินนอกระบบมาสองหมื่นค่ะมาลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวขายอยู่ได้สองปีค่ะแม่หนูก็ป่วยอีกค่ะคือไปตรวจหมอว่าเป็นโรคเพิ่มค่ะโรคเบาหวานความดันแล้วก็โรคหัวใจค่ะหมอต้องแบบให้แม่ได้ไปหาหมอทุกนัดคือแบบต้องเป๊ะๆขาดไม่ได้ค่ะ หนูว่ารู้สึกสงสารแม่มากค่ะร่างกายเขาไม่ไหวแล้วแย่แล้วเออหนูก็เลยตัดสินใจว่าเออแม่อยู่บ้านหนูทำงานเองล้างจานถูบ้านทำความสะอาดบ้านให้เขาก็แบบหนูก็ไปทำรีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูทำทุกอย่างมีอะไรหนูก็ทำ
ก็รักลูกอะค่ะเขาก็ช่วยเหลือแม่ตลอดบางทีเขาได้ตังค์มาเขาก็ส่งให้แม่หมด ก็คิดว่าเขายังไม่ถึงสิบหกเลยอะเขาต้องมา รับภาระแบบกับแม่ตรงนี้อะบางทีก็สงสารเขาอะค่ะ ก็อยากบอกลูกว่าเออแม่รักลูก แม่ขอบใจลูกนะที่ดูแลแม่
และตอนนี้หนูก็ได้ไปสมัครงานใหม่มาค่ะคืองานเก็บตั๋วที่เรือเฟอร์รี่ข้ามเกาะช้างค่ะเขาบอกว่ารายได้ดีมากหนูก็เลยไปทำค่ะ ห้าพัน ถึง หกพัน ค่ะแต่ตอนนี้หนูอยู่ในช่วงรองานค่ะหนูก็เลยจะมาประกวดรายการจันทร์พันดาวค่ะเพื่อที่หนูจะได้เอาเงินไปรักษาแม่แล้วก็ใช้หนี้นอกระบบให้แม่ค่ะสู้ค่ะ
ขอต้อนรับคุณอภิชยาดิษยบุตรหรือน้องปอนหมายเลขสิบสี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปอน เชิญตรงนี้เลยค่ะหลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตไปหนูก็ช่วยคุณแม่ทำงานตลอดเวลาคุณแม่ก็ทำงานด้วยคุณแม่ทำอะไรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็มาขายหัวหมูอะค่ะ
ตอนนั้นหนูไปขายหัวหมูหนูทำอะไรบ้างสี่ขวบนี่ถือว่ายังเด็กมาก
คือแม่เขาจะแบบจัดให้หนูแบบหัวหมูเป็นชุดๆอย่างเงี้ยแล้วให้หนูเดินขายตามตลาดหนูก็เดินขายทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะคือแม่ค้าเขาเห็นหนูเป็นเด็กตัวเล็กๆใช่ไหมเดินขายเขาก็ชอบเขาก็อุดหนุนหนูดีค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ แม่ลูกช่วยกันทำงานมีความสุขกันไปจนกระทั่งวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นคะ
คือแม่ตกบันไดค่ะเดินไม่ได้เลยช่วงล่างใช่ค่ะอัมพฤกษ์เป็นมาปีกว่าค่ะตอนนั้นหนูเรียนประมาณเริ่ม
อัมพฤกษ์
อนุบาลคือจะขึ้นปหนึ่งหนูก็ออกมาเรียนมาช่วยแม่ค่ะดูแลแม่แบบเช็ดอึแม่อะไรเงี้ยทุกอย่างค่ะ
คุณผู้ชมครับณตอนนั้นน้องปอนอยู่ชั้นอนุบาล
ใช่ค่ะ
วันนั้นเคยมีคำถามในใจของเราไหมในขณะที่เราต้องต้องขออนุญาตนะเราต้องต้องคอยมาเช็ดอึให้แม่เช็ดฉี่ให้แม่คอยป้อนข้าวให้แม่ในขณะที่เด็กคนอื่นเขาเขาอยู่โรงเรียนเนี่ยเขาเล่นเขาสนุกสนานก็มีเพื่อนออกไปเที่ยวเล่นกัน
ค่ะ
เราอิจฉาเขาบ้างไหม
ก็หนูก็รู้สึกว่าอิจฉามากนะคะคือแบบหนูก็น้อยใจเนาะชีวิตหนูหนูก็อยากเป็นเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สุดท้าย
คือสุดท้ายหนูก็ก็ต้องทำก็คือแม่หนูอะ ค่ะ
หนูรู้ไหมว่า มันเป็นความฝันที่พี่อยากจะทำให้แม่พี่มากเลย
ค่ะ
แต่พี่ไม่สามารถทำได้แต่หนูได้มีโอกาสได้ทำตั้งแต่หนูอายุสี่ถึงห้าขวบ เพราะฉะนั้นหนูโชคดีกว่าคนอื่นเขาแล้วนี่คือความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดที่หนูได้ทำ สิ่งที่หนูตั้งใจมากที่สุด หนูจะทำยังไง
หนูตั้งใจว่าหนูอะอยากจะทำงานมีเงินช่วยดูแลแม่ทุกอย่างไม่อยากให้แม่ลำบากค่ะ
เมื่อกี้พี่ดูในภาพ หนูพูดว่าหนูตัดสินใจว่า แม่ไม่ต้องทำงานแล้ว แม่อยู่บ้านไปเลย วันนั้นที่หนูตัดสินใจหนูพูดกับแม่ว่ายังไง
หนูบอกแม่อืมแม่เจ็บแบบนี้เนาะไม่ต้องทำงานแล้วเดี๋ยวหนูมีงานมีอะไรหนูทำงานหนูหนูหาเงินเลี้ยงแม่เอง
หนูทำเอง
ใช่ค่ะ
นั่นคือความตั้งใจของเรา
ค่ะ
ลำบากกว่านี้
ลำบากหนูก็ทำได้ค่ะ หนูอยากให้แม่หนูสบาย
ขออนุญาตพูดคุยกับคุณแม่ครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับลูกสาวคนนี้เขาดูแลคุณแม่มาตั้งแต่อายุสี่ขวบ
ใช่ค่ะเขาเรียนอนุบาล
ครับ
ต้องเอาเขาออกจากโรงเรียน มาช่วยดูแลเพราะเราไม่มีเงินไปจ้างให้เขามาดูแลเราเช้ามาเนี่ยเขาจะเอากระโถนเนี่ยให้เราแบบถ่ายมั่งอะไรมั่งแล้วเขาก็จะเอาไปเท แล้วเขาก็จะตั้งหม้อข้าวตัวเขาเล็กๆเนี่ยค่ะ ก็เขาก็จะไปตักน้ำกระป๋องเล็กๆเนี่ยเอามาตั้ง แล้วเขาก็ค่อยๆล้างข้าวก็จะบอกเขาบอกใส่น้ำขนาดนี้นะลูกนะเขาก็จะตั้งหม้อข้าวพอเขาตั้งให้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาผ้าเนี่ยไปซัก ให้แม่แล้วก็ตาก
ครับ
ถึงเวลาแล้วเขาก็เก็บผ้ามาพับให้อ่ะ
คุณแม่ครับตอนนี้กำลังใจเป็นยังไงครับคุณแม่
ก็ได้กำลังใจที่ลูกอะค่ะ
ครับ
ก็ลูกก็แบบไงก็ช่วยเหลือแม่ทุกอย่างอะเนาะ ก็รักลูกอะ แบบไงเขาไม่ได้ไปเที่ยวเล่นสนุกเหมือนคนอื่นอะวันๆเขาคิดอย่างเดียวเขาจะต้องหาตังค์ตรงไหนมาให้แม่ตรงนี้จ้างไปตรงนี้หรือตรงนี้ไปตรงไหนเนี่ยเขาจะรีบไปแล้ว
คุณแม่ครับ ลูกสาวเราบอกว่าคุณแม่นี่คือลมหายใจของเขา
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณแม่จะต้องจากไปไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม
ค่ะ
เขาคงจะไม่สามารถอยู่ได้ วันนี้คุณแม่มีอะไรอยากจะบอกลูกสาวของเราไหมครับ
เขา ก็แม่อยากให้ลูกแบบสู้ๆถึงจะไม่มีแม่อยู่ไม่ต้องกลัวลูก ทำดีอ่ะยังไงมันไม่ไปไหนหรอกลูกคิดว่าอย่างนั้นนะคะแม่รักลูกนะ ขอบใจลูกมากค่ะ
อยากไปขอกำลังใจจากแม่ไหม ไป ไปหากำลังใจจากแม่เลยครับ ไปเลยครับ
แม่จ๋าขอ แม่เป็นกำลังใจให้พ่อด้วย
อืมเป็นกำลังใจให้ลูกลูกอืมนะสู้นะลูกอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะมาไม่ต้องร้องไห้ลูก ไป อืม
นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับความรักที่มีให้กับแม่ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน ใช้ใจเราอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ถ้าได้เงินหนึ่งล้านบาทไปหนูจะเอาไปทำอะไรคะ
ถ้าหนูได้เงินหนึ่งล้านบาทไปหนูอยากจะเอาไปช่วยใช้หนี้แม่ แล้วก็เอาไปช่วยใช้จ่ายแบบค่าพาหนะไป หาหมอ ถ้าหนูมีเงินมีอะไรหนูก็อยากเรียนต่อค่ะ
มีความตั้งใจอยากมีอาชีพอะไรในความฝันหนูไหมนี่หนูอยากจะเป็น
หนูอยากเป็นตำรวจค่ะ
หนูอยากเป็นตำรวจ
ค่ะ
ตำรวจเลยเหรอ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูแบบหนูชอบค่ะ แต่งตัวในเครื่องแบบก็เป็นผู้หญิงว่าเท่ดีค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของ สาวน้อยอายุเพียงสิบหกปีเท่านั้น ที่เธอสู้ชีวิตต้องบอกเลยว่าสู้ชีวิต ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ต้องให้เสียน้ำตาอีกสักกี่หยด ถ้าทำเพื่อแม่เธอทำได้ทุกอย่างวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
จีบได้แฟนตายแล้วค่ะ
จีบได้แฟนตายแล้วครับเชิญชมครับคุณผู้ชมครับ
แฟนนั้นมีแต่ก็เหมือนไม่มีวันหนึ่งในรอบปีโชคดีถึงได้เจอ สถานะฉันตอนเนี้ยนะเหรอยังหวั่นเวอวันเวอโสดแต่ไม่สนิทไง ก็พี่แกเล่นละลายหายตัวเพื่อนก็อำจนน่ากลัวอาจตายแล้วก็ได้จะเอาไงก็ไม่มาเอาไงณจุดนี้เลยขอบายปล่อยไว้กลัวเสียของประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกันจองจนจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่องชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทอง ไม่ต้องนำนำมึงมาโอกาสทองแบบใสๆจีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบายหมดรักกันมันก็ยังไม่เชิงอาจจะยังร่าเริงหาทางกลับไม่ได้ ตอนนี้ฉันมันแท็กซี่เปิดไฟว่าไม่มีคู่ใจให้รีบมาจับจอง ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน จองจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่องชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทองไม่ต้องนำนับมึงมาโอกาสทองแบบใสๆจีบได้แต่ฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย จีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน จองจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่องชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทองไม่ต้องดำนำมึงมาโอกาสทองแบบใสๆจีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย จีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย
ที่หายใจแรงนี่ไม่ได้เหนื่อยใช่ไหมคะ <laughs> เชิญครับพี่หายครับเชิญครับ
เออ ปอนจ๋า หนูเป็นเด็กที่มีภูมิคุ้มกันที่ดีมาก เข้มแข็ง เข้มแข็งจริงๆสิ่งที่สำคัญไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตก็แล้วแต่นะคุณแม่นะไม่ว่าจะโรคร้ายหลายๆโรคพี่ไห่เชื่อว่ามันอยู่ที่ใจ ถ้าใจเราไม่แพ้มันเนี่ย โรคมันมาอาศัยเราอยู่นะไม่ใช่เราไปอาศัยมันเพราะฉะนั้นมันสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว
ดูของสายันเนี่ย
เนี่ย
เขาไม่แคร์เลย พอเขาตายมะเร็งก็ตาย
ตาย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังใจเนี่ยหนูนะสำคัญที่สุด นะลูกนะ ขอให้หนูโชคดี โชคดีตลอดไปตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ไอครับ เชิญครับพี่ยงครับ
ปังปอนเสียงดีจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แก้วเสียงน่ารักมากร้องเพลงไม่เพี้ยนเลยส่วนเรื่องชีวิตเนี่ย ทึ่งอ่ะ ทึ่งในความเป็นลูกที่ มีความรักต่อแม่ วันนี้อยากจะบอกว่ารักปังปอนและก็อยากให้ปังปอนเป็นเด็กดีตลอดไปแล้วก็สู้ต่อไปนะลูกนะ
ค่ะ
ครับ
โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เชิญครับพี่เอกครับ
ผมว่าปังปอนเลือกเพลงมาเหมาะ เหมาะมาก
ค่ะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมขึ้นมาช่วงหนึ่งแล้วก็มีปัญหามากในภาคใต้
ทำไมอ่ะ
ผัวเมียเคยต่อยกันปากแตก
เพราะว่า
คือว่าวันเกิดเมียแล้วก็ขอให้สามีพาไปคาราโอเกะ แล้วก็พอไปถึงปั้งก็เพื่อนเพื่อนสามีก็นั่งกันเยอะใช่ไหมแล้วเมียก็จับไมค์จีบได้แฟนฉันตายแล้วผัวเตะเปี้ยงเลย ก็โดนเตะไปเลยพี่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าหนูต่อไปไม่ลำบากเพราะเป็นคนที่ดูแล้วแบบแข็งแกร่งมาก แล้วก็ขอให้วันนั้นเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ครับลูก
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ น้องบ้านครับ
ที่ผมประทับใจแล้วก็ชื่นชอบก็คือแบบน้องเขามีความกตัญญูถ้าเกิดเรามีความกตัญญูเนี่ยเราจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับ
ขอบคุณมากครับน้องบ้านครับ เป็นไงครับคุณสาครับ
อยากบอกว่าเคารพในหัวใจน้องมากที่น้องเป็นคนที่เข้มแข็งมาก พี่เชื่อว่าการที่น้องเป็นคนดี รักคุณแม่ ให้ความสัมพันธ์กับคุณแม่ทุกอย่าง ชีวิตน้องจะดีขึ้น พี่อยากให้น้องไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองด้วย ให้คิดเผื่อไปในอนาคตว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้น เราต้องอยู่ได้ด้วยหัวใจของเราเอง น้องเก่งมากค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณสาครับ คุณผู้ชมครับ พระคุณแม่ เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่ สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่ เลิศล่า สุธาทาน ใครจะปานแม่ฉัน นั้นไม่มี นี่แหละครับคือความรักที่แม่มีให้กับเรา เรื่องราวความรักแบบนี้แหละครับคือเรื่องราวความรักที่บริสุทธิ์มาจากใจ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา วันนี้ต้องขอขอบคุณ น้องปอนที่นำเรื่องราวดีๆมามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับน้องแกงส้มนะครับที่จะมาพร้อมกับบทเพลงเพราะๆจากละครเวที The Musical เรื่อง เลือดขัตติยาช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ขอเป็นเส้นขนานที่สัญญา จะไม่อยู่ห่างไกล ที่ฉันอยู่กับเธอยังรักอยู่ทุกลมหายใจ